สวัสดีค่ะ เอมมี่ Emmoojung นะคะ ก็อย่างที่ทราบๆกันนะคะ ว่าเอ็มเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนสีผมบ่อยมากเลยนะคะ ก็ยังว่าแหละนะคะ เวลาเราเห็นดาราเน็ตไอดอลหรือว่าสาวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเขาสวยใช่ไหมเราก็อยากสวยเหมือนเขา ก็คืออยากจะทำสีผมเหมือนเขานะคะ ก็คิดว่าถ้าทำแล้วเนี่ยจะหน้าตาละไม้คล้ายเขาบ้างหรือเปล่านะคะ แต่ก็นะคำถามก็คือทำผมบ่อยๆเนี่ยแล้วผมไม่เสียหรอ ไม่เหลือแล้วค่ะ มันก็เสียนะคะ แต่จะให้หยุดทำใจไม่ทำเนี่ยมันก็ทำไม่ได้อีกนะคะ เอาจริงๆนะเอ็มจำหน้าตัวเองตอนผมดำไม่ได้เลย อย่างที่บอกนะคะก็คือเอ็มทำสีผมบ่อยใช่ไหมคือผมเอ็มเนี่ยมันก็จะแห้งๆสางๆนะคะ ก็เหนียวด้วยนะคะ คือเวลาทำสีผมบ่อยๆเนี่ยผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ คือเอามือสางนะไม่ค่อยจะออกเลยนะคะ ยิ่งถ้าโดนน้ำด้วยนะ ไม่เหลือไม่ต้องพูดถึงเลย
ค่อนข้างยากนิดนึง ถ้าจะใช้มือแบบสางผมขณะที่มันแห้งอยู่แบบนี่นะเนี่ยเวลาจุ่มน้ำเสร็จอะเวลาผมโดนน้ำนะคะ มันก็จะเป็นแบบสภาพแบบเนี้ย มันก็จะไม่ได้ลื่นสลวยสวยเก๋นะ เวลาเอามือสางอะลองสางดูตอนที่มันเปียกน้ำเฉยๆนะคะเนี่ยมันก็แทบสางไม่ออกเพราะว่ามันจะเหนียวมาก คือผมทำสีเนี่ยมันจะเหนียวมากจริงๆนะคะ ถ้าทำบ่อยๆยิ่งไปกันใหญ่เลยอะ
แต่ตอนนี้ว่าผมเอ็มดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะนี่ L'oreal Total Repair ไฟว์ นะคะ เฮ้ย เอ็มว่ามันดีขึ้นจริงๆนะ คืออันดับแรกเลยนะ เอ็มชอบกลิ่นของมันมากนะคะ มันหอมมากแบบหอมติดผมเลยอะ สำหรับตัวนี้นะคะ ทางแบรนด์นะคะ เขาเคลมไว้ว่ามันจะช่วยจัดการผมเสียถึงแกนผมภายในเลยนะ ด้วยคุณค่าของ แอล เอ เค หนึ่งพัน นะคะ ซึ่งมีอนุภาคขนาดเล็กนะคะ สามารถที่จะแทรกซึมได้มากถึง สิบ ชั้นเกล็ดผมนะคะ ช่วยบำรุงแล้วก็ฟื้นบำรุงผมเสียได้ถึงระดับโครงสร้างเส้นผมเลยแหละ และที่สำคัญนะคะก็ยังจะช่วยเติมเต็มรอยแตกบนเกล็ดผมได้อีกด้วยนะ มันก็เลยช่วยเปลี่ยนผมเสียนะคะ ให้กลายเป็นมีสุขภาพดียิ่งขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น เงางามขึ้น นุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ลดปัญหาผมแตกปลายได้นั่นเอง ในเมื่อผมโอเคแล้วนะคะ เรื่องของการทำสีผมในครั้งต่อๆไปมันก็คงไม่ใช่ปัญหาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปลองทำสีผมกันมะ แต่ก่อนที่เราจะทำสีผมนะคะ เราควรจะหมักผมนะคะด้วยทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ L'oreal Total Repair ไฟว์ Repairing Mask นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้ผมเนี่ยมันเสียไม่มากนะ เวลาที่เราทำสีนะคะ มันก็จะช่วยฟื้นบำรุงก่อนในขั้นต้นเนาะ นั้นเดี๋ยวเราไปทำสีผมพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งที่เอ็มจะย้อมผมให้ดูในวันนี้นะคะ เอ็มจะลองใช้สีนี้แล้วกันนะคะ L'oreal Excellent Fashion สี แปดจุดสามสี่ นะคะ บลอนด์อ่อนประกายทองนะคะ ตัวนี้ทำเองได้นะคะ ไม่ยากเลย ก็หลังจากที่เราผสมสีย้อมผมกับน้ำยา Developer เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เริ่มละเลงกันได้เลย ซึ่งตัวนี้นะคะ ฝาขวดมันจะเป็นแบบหัวแปรง ใช้ง่ายอยู่นะ ก็หวีๆแสกๆไปเรื่อยๆ หลังจากชโลมจนทั่วศีรษะแล้วเนี่ยก็ให้ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง รอให้สีออก แล้วก็ค่อยล้างออก หลังจากล้างสีออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาสระผมกันด้วย L'oreal Total Repair ไฟว์ ตัวนี้กัน จากนั้นก็บำรุงต่อกันด้วย L'oreal Total Repair ไฟว์ Repairing Mask ตัวนี้นะคะ เนื่องจากผมเพิ่งจะทำสีมานะคะ เราต้องบำรุงหนักกว่าปกติหน่อย ตามด้วยเซรั่มตัวนี้เลยนะคะ L'oreal Total Repair ไฟว์ Emergency Care ตัวนี้จะช่วยบำรุงปลายผมจ้ะ ทิ้งไว้หนึ่งนาทีแล้วก็ล้างออกค่ะ ทำสีเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเป่าไดร์ดูสีผมกันสักหน่อยดีกว่า ซึ่งไดร์ตัวนี้นะคะไม่เหมือนไดร์ทั่วไปนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์อินฟราเรดวัดอุณหภูมิของเส้นผมขณะเป่าให้แห้งด้วยนะ คือมันจะวินิจฉัยเส้นผมมาแล้วก็ปรับอุณหภูมิเพื่อรักษาโมเลกุลน้ำตามธรรมชาตินะคะ ดีใช่ไหมทีนี้เราก็เป่าไดร์ผมนะคะ ได้อย่างสบายใจแล้วล่ะ อ้อเวลาเป่าผมนะคะ อย่าใช้ความร้อนที่สูงจนเกินไปนะคะ อย่าเอาไปจ่อใกล้ๆผมด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ผมแห้งแล้วก็กรอบสูญเสียความชุ่มชื้นนะ คือตั้งแต่ใช้มานะคะ ก็รู้สึกว่าแบบผมมันสุขภาพดีขึ้นนะจริงๆ เพราะว่าเอ็มทำสีบ่อยใช่ไหมเอ็มก็ปกติมันจะแห้งๆสากๆอันนี้มันยังแบบเออมันยังนุ่มขึ้นเงาขึ้นด้วยนะคะ เห็นชัดที่สุดเวลาถ่ายรูปนะคะ หลายๆคนก็บอกว่าแบบเอ้ยผมดูไม่เสียเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือมันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงๆนะคะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะพูดแบบชมพู่อารยาได้แล้วใช่ไหม หยุดผมเสียไม่หยุดทำผมสวยด้วย L'oreal Total Repair ไฟว์ วันนี้เอ็มก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย